พี่น้องผมก็เฮารอเล่นกินข้าวครับผมมาตรฐานครับ วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี โดยช่างอุ้ย ชีวิตนี่ว่ามีหยังครับช่วงนี้หาหมอดเป็นหมอดอย่างเดียวครับผม ดอนมดแดงก็แค่ปากซอยนะครับ
สวัสดีครับผม
สี่หกโมงแรงล่ะเป็นได้จานสร้างใหม่
อู้มาทานแห้งครับ
นี่ครับเทคนิคการเลือกใหม่อีกชนิดหนึ่งครับสร้างไผ่นี่ นี่ครับถ้าได้แบบนี้นั่นบอกครับผม ประกันให้โลดครับห้าปีกับมูลขั้น เบื้องทั้งพื้นครับผม นี่ครับ บ่ได้อยู่ได้เศร้าดอกอาจารย์ผ้าเลาะครับช่วงนี้ ติดแสดเลาะ นี่ครับผมเป็นไม้ไผ่สร้างไผ่นะครับผม หลังลอกได้โลกมากกับนั่นล่ะ <laughs> นี่ครับ อันดับแรกมาหอดผ้าเลยครับผม พาชมสีตาสีเนื้อเลยนะครับผม เอ้ย หนาปื้อครับสองเมตรห้าสิบก็เฮ็ดได้ครับสนุ พูนครับ เบิ้งครับเบิ้งตา นี่ครับเป็นเนื้อไม้นะครับผม ตัวนี้ห่างน้ำแน่นอนครับ แต่ว่าก็รับแสงได้ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเนื้อไม้แน่นแห้งครับเลยเอานะครับผม บ่มีปัญหาครับ เฮ้ยคักคักพี่น้องมากครับผม ทีมงานวาวเฮาของแท้อยู่นี่ครับ นี่ครับผม เกียร์ๆช้ำๆทั้งนั้นเลย นี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวลุยต่อครับ สิมืดก่อน นี่ครับ ก็ต่อไปครับผม ฉโลบถูกแดด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลางโล่งอยู่ครับโล่งอยู่ล่มมาปะทะร้อยเปอร์เซ็นต์ เบิ้งล่ำใหม่ครับบาน นี่ครับสังไฟหาล่ำเขียวๆสิครับผม มันจะเป็นใหม่เนื้อดีเลยนะครับผมนี่ มันจะเป็นแกเขียวๆสิครับนี่ ครับ บ่ต้องซื้อครับเดี๋ยวจะให้เบิ้งตอนตัดต่อมันครับผม หูนิดเดียวแน่นอนครับ พูดครับ นี่ครับวิธีเลือกใหม่ครับผมเห็ดสนู สนูเขาจะมีคุณภาพครับผม มาตรฐานครับ มาดูสเปคไม้ แก โอ้ย โหดไปแล้วครับใหม่ ฟังเสียง หือแน่นปึก โอเคครับผมเดี๋ยวจะเกียนแล้ว ยี่สิบห้าลำยี่สิบสี่ลำ เดี๋ยวประมาณ ลำหนึ่งก็ได้บต่ำแล้วครับสี่ ประมาณลอยลอยขั้นครับผมโอเคครับ สองเมตรกว่าๆล้วนๆ ลอยครับผมถึงที่หมายอย่างปลอดภัย โอเคครับ นี่นะครับขั้นตอนแต่ละสิ่งละอย่าง เพื่อสิได้มานะครับผม ต้องใส่ <laughs> ระยะเกือบร้อยโลครับเลาะเล่นกินมาวันนี้แต่ว่าไม้ก้อนนี่เลาะเล่นกินเอาไปใส่แล้วนะครับผมก็เลยให้พระอาจารย์ ไปนำวันนี้นะครับผม <coughs> เอามาแบ่งกันครับ ของดีๆ ต้องอยู่ที่นี่นะครับผม มาตรฐานครับผม เดี๋ยวพาต่อบาน นั่นนากันทั้งนั้นเลย โอ้ครับมึงเนื้อ ลายเส้นสีแดงจนขึ้นครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม